Dark Tower Tactical RPG เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Dark Tower Tactical RPG เกมนี้คือ RPG เชิงกลยุทธ์แนวทหาร รับจ้างที่พาผู้เล่นเข้าสู่โลกแฟนตาซีอันมืดมิดเมื่อหอคอยดำปรากฏขึ้นกลางผืนดินที่แตกร้าวโลกทั้งใบก็เข้าสู่ความโกลาหล และมีเพียงผู้ที่สามารถพิชิตหอคอยได้เท่านั้น ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของตนเองผู้เล่นจะต้องสวมบทเป็นผู้นำกองทหารรับจ้างรวบรวมเหล่าทหารผู้แข็งแกร่ง มอบความสามารถพิเศษ และจัดวางพวกเขาในสนามรบอย่างชาญฉลาด เพราะแม้จะเป็นกองกำลังเดียวกันแต่กลยุทธ์ที่ต่างกัน สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนอกจากการตะลุยแคมเปญแอร์ และการต่อสู้กับบอสสุดท้าทายแล้วเกม ยังมอบความเข้มข้นผ่านระบบ PVP และการปล้นสะดมที่ผู้เล่นต้องแย่งชิงทรัพยากร จากกันและกันขณะเดียวกัน ก็ต้องป้องกันฐานของตนเองเพื่อความอยู่รอด พร้อมทั้งมีกิจกรรมพิเศษ และโหมดการเล่นหลากหลายที่อัปเดต อยู่เสมอทำให้ทุกการต่อสู้เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ และไม่ซ้ำใครจุดเด่นของเกมนี้คือการสร้าง ทีมเฉพาะตัว ที่สะท้อนสไตล์ผู้เล่นอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเน้นพลังรุกป้องกัน หรือสมดุลก็สามารถปรับแต่งได้เต็มที่สุดท้ายแล้ว ผู้เล่นจะต้องพาทีมของตนปีนสู่จุดสูงสุดของหอคอยมืดเพื่อพิสูจน์พลังกำหนดชะตาและคว้าเกียรติยศสูงสุดมาเป็นของตนเอง